อ่าสวัสดีครับสำหรับเกษตรดินเค็มวันนี้นะครับนายช่างใหญ่มาจากราชภัฏนะครับ มาชมสวนนะครับ
มาศึกษาดูงานครับ
มาศึกษาดูงานนะครับ วันนี้เปิดช่องวันแรกนะครับ วันแรก อ่าเกษตรดินเค็มเหมาะสำหรับคนที่ปลูกพืชนะครับ ในแถบ โซนจังหวัดโคราชนะครับ พิกัดตอนนี้ก็คืออำเภอโนนแดงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งทำการออกแบบขุดบ่อนะครับ นะครับ เพื่อที่จะนำน้ำมาใช้ในการเกษตรพอขุดออกมาแล้วนะครับ มันเป็นน้ำเค็มออกมานะครับ พี่น้องครับ เป็นน้ำเค็มออกมาแล้วก็ ปัญหาก็เยอะนะครับ ก็ไม่รู้จะว่าจะปลูกอะไรตอนนี้ตอนนี้ปลูกไปแล้ว สามสี่อย่างนะครับ แล้วก็ตายเกือบหมดแล้วนะครับ มีอันนึงที่ยังไม่ตายนะครับ น่าสนใจมากนะครับ พี่น้องครับ ก็คือมะขามเทศนะครับ อันนี้ สั่งมาจากโนนไทยนะครับ เพชรโนนไทยนะครับ ก็ ก็ยังเห็นเขียวๆอยู่นะครับ ติชมได้นะครับ คนที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับดินเค็มนะครับ บุรพาจารย์ทั้งหลายนะครับ แนะนำมาได้นะครับ อ่าปลูกมาแล้วนะครับ อันนี้ปลูกมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะครับ ยังไม่ตายนะครับ แต่อีกต้นหนึ่งนะครับ ดูถ้าน่าจะไม่รอดนะครับ ต้นขนุนนะครับ อันนี้เพาะเมล็ดนะครับ สงสัยจะเสร็จดินเค็มอีกแล้วนะครับ อ่า ดินเค็มนะครับ มีเยอะ ในโซนอีสานนะครับ เพราะใต้ปฐพีแห่งนี้นะครับ เป็นภูเขาเกลือนะครับ ต้นนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ต้นขนุนนะครับ ใบเริ่มจะเป็นไม่ไหม้แล้วนะครับนี่ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษายนนะครับ ที่ผมถ่ายทำนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ได้เศษใบไม้มาจากสวนในบ้านนะครับ มาจะเอามาคลุมดินนะครับ แต่มันยังสดอยู่นะครับเพิ่งขนมานะครับ เอาเราไปดูบ่อน้ำใหญ่เอาดูคลองไส้ไก่ก่อนนะครับ ก่อนจะไปบ่อน้ำใหญ่ อันนี้ได้น้ำฝนมานิดนึงนะครับ อ่าน้ำก็จะขุ่นๆนะครับ อันนี้ก็ทีมงานเสียเชียดนะครับ มาขุดให้จาก นนไทยเหมือนกันนะครับ อ่า คลองไส้ไก่นะครับล้อมรอบ ตอนนี้ก็เอาขี้วัวมาหว่านแล้วนะครับ ให้หญ้ามันขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีรอยเซาะอยู่นะครับ ฝนตกมานะครับ อ่ามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ มะละกอฮอลแลนด์นะครับ มาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้ก็เหี่ยวแล้วนะครับ บางต้นก็ตายแล้วนะครับ อ่าตะไคร้ก็มีนะครับนี่ ตะไคร้ก็มีนะครับ เพิ่งปลูกไปนะครับ เอามาดูบ่อน้ำอมฤตนะครับ น้ำใสปิ้งเลยนะครับ แต่แต่กินไม่ได้นะครับน้องๆน้ำเกลือเลยนะครับเค็มมาก จะเห็นว่ามีรอยเกลืออยู่ตามฝั่งนะครับ อ่า บ่อนี้ทำการขุดมานะครับอ่าไปดูฝั่งนู้นนะครับ ที่เราทำ เป็นนาไว้นะครับ อ่า ถ้าพี่น้องติดตามนะครับ ก็ช่วยแนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้ามีองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการปลูกพืช ที่เหมาะกับดินเค็มนะครับ ผมก็เพิ่งทำนะครับ ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ปลูกตามใจตัวเองเลยนะครับ ส่วนเตรียมหลุมนะครับ ก็มีแต่ขี้วัวนะครับ อย่างเดียวนะครับ ขี้วัวอย่างเดียวผสมคลุกเคล้ากับดินไว้ฝนตกใส่นะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มาลงเลยนะครับ อ่า จะเห็นว่ามีถั่วด้วยนะครับ อันนี้ถั่วเขียวนะครับนี่ ถั่วเขียวมาลงพุมๆไว้นะครับ วันนั้นลงยังไม่หมดนะครับ ฝนมันจะตกก็เลย ได้ไม่กี่หลุมนะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็นแปลงนานิดนึงนะครับ อ่า ขนุนเอามาปลูกไว้รอฝนนะครับ ฝนตั้งเขามาหลายวันแล้วนะครับ แต่ไม่ตกนะครับ อ่า แห้งมาก แห้งแล้ง นะครับ ก็จะปลูกหลุมเว้นหลุมจะหาอันอื่นมาสลับนะครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ อืม เราก็จะเซลฟี่นะครับ หน้านี้ไม่น่าดูหรอกครับ ว่าว่ามันแล้งนะครับ มันแล้ง พื้นที่ทั้งหมดนี้หกไร่นะครับ พี่น้องครับ ถ้าติดติดตาม ไปเรื่อยๆนะครับ ขอเวลาอีกสักห้าปีนะครับ เสร็จแน่นอน นะครับ ระบบน้ำขอให้น้ำเต็มก่อน ตอนนี้กำลังทำสปริงเกอร์ไว้รอที่บ้านนะครับ ยังไม่นำมาติด อันนี้ต้นสักนะครับ มาปลูกได้วันนี้วันที่สี่นะครับ รู้สึกว่าจะงอหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็กระถินเทพานะครับ อันนี้แปลงนานิดนึงนะแปลงนาเรามีประมาณสองงานนะครับ เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆวันหลังเดี๋ยวจะมาอัพข้อมูลใหม่นะครับ นะปีนี้ว่าจะทำข้าวหยอดนะครับ ข้าวหยอด นะครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ